คุณผู้ชมจำได้ไหมคดีฆ่าอดีตท่านทูตนะครับผมในบ้านพักหรูที่ซอยวิภาวดี 20 ปรากฏคนก่อเหตุเมื่อวานนี้เราบอกไปฮะน่าจะเป็น คนต่างด้าวใช่ฮะเป็นคนเมียนมาอายุ 19 ปีเท่านั้นเองและตอนนี้เขาไปแล้วฮะไปแล้วคือไปไหนหนีไปแล้วครับคุณผู้ชมหนีไปเมียนมาแล้ว แล้วหนีไปเนี่ยคุณผู้ชมทุกอย่างมันมีขั้นตอนหมดคือหมายความว่ากล้องวงจรปิดจับได้หมดเลยฮะหลายจุดด้วยกันครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมครับที่จับภาพนายไซนินโมครับเป็นชาวเมียนมาอายุ 19 ปีเป็นช่างทาสีประจำบ้านของอดีตท่านทูตเนี่ยนะครับผมขณะเดินออกจากหมู่บ้านของผู้เสียชีวิตครับในซอยวิภาวดีรังสิต 20 ลักษณะของนายไซมินโนเนี่ยนะครับตอนที่ออกจากบ้านของผู้เสียชีวิตสวมเสื้อแขนยาวสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็สะพายกระเป๋านะครับแล้วก็ถือกระเป๋าเดินทางสีดำก่อนจะเดินทางออกไปเรียกรถแท็กซี่นะครับหลังจากนั้นก็นั่งรถทัวร์หลบหนีมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเชียงรายนี่คือภาพที่หมอชิด2อ่ะคุณผู้ชมฮะ
ซื้อตั๋วกลับบ้าน
มีการซื้อตั๋วคือภาพตั้งแต่ ก่อเหตุในบ้านเนี่ยวงจรปิดจับได้หมดเลยนะฮะในบ้านก็จับภาพได้หมดเลยและอธิบายเหตุการณ์ได้หมดแล้วก็จับภาพตัวของนายไซนินโมเนี่ยนะฮะคือบางสื่อไปบอกว่าเป็นคนหล่อเป็นคนอะไรหล่อแต่ว่าก่อเหตุนะฮะคุณผู้ชมเป็นคนร้ายนะฮะ
ฆ่าคนตายนะคะ
ฆ่าคนตายนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือภาพที่หมอชิด2ก็คือเห็นเลยว่ามีการไปซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรถทัวร์จากหมอชิด2ไปที่เชียงรายซึ่งเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อคดีมันมีความคืบหน้าขนาดนี้รู้แล้วว่าใครเป็นคนร้ายผู้บังคับการตำรวจนครบาล2เรียกประชุมพนักงานสอบสวนครับหลังศาลเนี่ยออกหมายจับนายไซนินโมครับข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังมีหลักฐานสำคัญอย่างที่บอกไปก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆทั้งภายในบ้านเนี่ยอธิบายเหตุการณ์หมดเลยนะฮะว่ามันมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นแล้วก็เส้นทางหลบหนี แล้วก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเข้ามาที่บ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยในคืนวันที่ 27 กันยายนครับหลังจากนั้นเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกันในบ้านตัวผู้ต้องหาก็คือนายไซนินโมเนี่ยใช้มีดแทงอดีตท่านทูตเนี่ยจนเสียชีวิตและท่านทูตเนี่ยหนีขึ้นไปชั้น2ครับหลบอยู่ในห้องน้ำซึ่งเป็นจุดที่มีการพบศพ หลังจากนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งเนี่ยจับภาพได้ครับว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือตัวนายไซเนี่ยขนทรัพย์สินออกจากบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ครับบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อกลางซอยวิภาวดีรังสิต 20 แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเบาะแสต่อมาตัวของผู้ก่อเหตุคือนายไซเนี่ยมีการนำ iPad และโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตไปด้วยทำอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองหลายครั้ง
โอ้โฮ
แสดงว่าอาจจะรู้นะฮะรหัสในการโอนเงินหรือไม่อย่างไร
อืม
และมีการกดเงินออกหลักแสนบาท คือตู้ ATM เนี่ยปกติมันถอนเงินได้หลักหมื่นถูกไหมครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ตัวในไซเนี่ยใช้วิธีไงรู้ไหมคุณผู้ชมก็ใช้มือถือกับ iPad ที่เอามาเนี่ยแหละ ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM หรือบัตรเดบิตเดี๋ยวนี้มันมีบริการแบบนี้ถูกไหมคุณผู้ชม
ไม่ต้องใช้ได้ใช้มือถืออย่างเดียวได้
ถูกต้องฮะคุณนุ่นและไปถอนที่ห้างย่านลาดพร้าวไปถอนที่ขนส่งไปถอน
กระจายแต่ละจุด
กระจายแต่ละจุดฮะได้เงินไปแล้วประมาณหลักแสนบาทฮะก่อนที่จะซื้อตั๋วรถโดยสารแล้วเดินทางไปที่เชียงรายสุดท้ายหลบหนีข้ามประเทศซึ่งเข้าใจว่าขณะนี้หนีไปทางเมียนมาแล้วฮะลองไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2ครับ
พฤติกรรมของผู้เสียชีวิตกับ คนร้ายเนี่ยออกจากบ้านช่วงเย็นๆประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับก็เชื่อว่าอาจจะไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกหรือทานข้าวนะครับแล้วก็กลับมาเข้าบ้านเนี่ยประมาณสักทุ่มเศษๆนะครับ แล้วก็ช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยก็กลับมาประมาณสักเกือบ3 ทุ่ม นะครับแล้วก็ อาจจะมีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
ทีนี้ครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำได้มีการเรียกสอบเด็กก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะ17 19 ต่างๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องเพราะตอนนี้ชัดเจนแล้วท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2บอกว่าหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันสอดคล้องกับข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานเก่าของตัวนายไซโนมินเนี่ยนะครับที่บอกว่าตัวนายไซเนี่ยได้งานใหม่แล้วเป็นคนดูแลบ้านและสวนในกรุงเทพก็คือเดิมเนี่ยทำงานก่อสร้างแต่ตอนหลังเนี่ยไปขอลาออกเพราะบอกว่าได้งานเป็นพ่อบ้านฮะคุณผู้ชมครับก็เลยเชื่อว่าตัวนายไซเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ไม่ผิดตัวแน่นอน
ค่ะ
ส่วนขั้นตอนการติดตามตัวศาลออกหมายจับไปแล้วแต่ตัวนายไซไปอยู่เมียนมาหนีไปแล้วทำอย่างไรตำรวจต้องประสานไปยังตำรวจสากลครับเพื่อขอออกหมายแดงติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ